วัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะพามาดูการซ่อมบำรุงเครื่องปิดขอบนะครับ หรือเครื่องเอด bending นะครับท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเอดก็สามารถติดต่อหรือปรึกษาได้นะครับ ครับ จะเป็นเครื่องที่ขาดการใช้งานมานานนะครับ ปัญหาต่างๆก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะมาดูกันนะครับ เบื้องต้นด้านบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับ จะเป็นกลไกทั้งหมด ทีนี้ ครับมาดูระบบ control นะครับความร้อนนะครับ ตัวฮีตเตอร์หรือตัวเคาน์เตอร์ที่ควบคุมระยะนะครับ ก็มีการ ตัดสายไฟนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ดั้งเดิมครับ แต่ตัวนี้ น่าจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากของเดิมมาเป็น ตัวใหม่นะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มมาถอดกันนะครับ